คุณพิ่สมัยมีปัญหาเรื่องกดหไหลย้อนอ่ากดไหลย้อนโรคฮิตเลยนะฮะเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เป็นกันเยอะภูมิแพ้ด้วยใ่ปอดติดเชื้ออีกตั้งหากใช่ค่ะอันไหนรุนแรงสุดครับก็ทุกอย่างก็จะรุนแรงทุกอย่างค่ะเพราะว่าเมื่อก่อน10ปีก่อนนี่จะเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคกระเพาะก่อนอ่าเราจะหายใจไม่ออกเราจะแน่นหน้าอกจนคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า ก็เลยไปหาหมอหมอว่าไม่ใช่เป็นโรคกระเพาะเป็นโรคกระเพาะค่ะก็หมอก็แนะนําให้ดูแลตัวเองมากขึ้นเวลาเป็นเป็นยังไงฮะก็จะปวดท้องมันแน่นมาถึงตรงไหนฮะเออนน่นนั่นถึงต้นคอยนะตรงคอเนี่ยคือเราจะพยายามหายใจให้ได้แต่เราหายใจไม่ได้จนถึงต้องขั้นสลบเลยโอ้ใช่นี่หมายถึงว่าถ้าอาหารไม่ได้ทานอาหารตรงตามเวลาค่ะก็ มันมันมันก็ตามเวลานะแต่พอมันเป็นแล้วพอเรามันรักษาตัวเองคือทำทำอะไรก็ได้ให้ตามเวลากินข้าวตรงเวลาเนี้ยมันก็เป็นเหมือนเดิมอยู่คือแต่มันก็ใช้เวลาต้องหาหมอแล้วก็ทานยาก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอ่าน้านอาการแรก <c oughs> แล้วกด ไอ้ภูมิแพ้มาอ่าภูมิแพ้นี่เป็นตั้งแต่เด็กแล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเจออากาศเย็นก็จะเป็นผื่นหรือก่อนฝนจะตกเนี่ยเราจะรู้แล้วฝนจะตกแล้วขึ้นผื่นตามตัวอย่างเงี้ยอุตุพยากรณ์เลยใช่ประมาณนั้นแต่ว่าพอพอมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอเพราะว่าเราโตโตโต,ตัวมากขึ้นทีนี้โรคกระเพาะเรามันก็จะหายไปมั้งแต่มันจะมีปัญหาเรื่องกดไหลย้อนอ่อกากดไหลย้อนเนี่ยเป็นอาการหนักมากคือจากที่แน่นโอกว่าหายใจไม่ไหวแล้ว ต้องต้องนอนเลยนอนนอนกับพื้นนอนราบนอนราบเตือเตือตรงไหนเราต้องนอนตรงนั้นก่อนคือเราไม่ไหวเราหายใจไม่ได้พอมันแสบค่ะมันมันแสบมันแสบร้อนร้อนกลางอกอ่ะแล้วก็เลยต้องหาที่นอนเลยคือต้องนั่งพักอ่ะแต่ว่ามันเราเหมือนจะเป็นลมเงือแตกตัวโอประมาณนี้ค่ะคือเราจะไม่ไหวแล้วอันนี้ถือว่ารุนแรงเลยใช่ไหมอาจารย์รุนแรงมากก็ขั้นรุนแรงไะค่ะแต่ว่ามันไปเชื่อมโยงกันไหมครับระหว่างโรคกระเพาะมาเป็นกดไหลย้อน คือคนเป็นโรคกระเพาะถ้ารักษาอะไรไม่ดีนะคะคแล้วก็เป็นเรื้อรังอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีผลต่อหูรูดที่อยู่ระหว่างหลอดอาหารและกระเพาะอาหารมันทำให้หูรูดอ่อนแอและเปิดง่ายเพราะฉะนั้นต่อไปมันก็ตามมาด้วยกรดไหลย้อนได้เพราะไออาการสอดไอแสบร้อนที่หน้าอกอาาก่าฮะก็ก็คืออาการของกรดไหลย้อนแหละใช่ครับอ่าฮะเอาแล้วภูมิแพ้ก็ รุนแรงอีกรุนแรงค่ะภูมิแพ้นี่จะเป็นเมื่อ5ปีที่แล้วแต่ว่าเป็นเป็นแบบใหม่อคือคือพอถึงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะเริ่มป่วยเริ่มอทิทย์แรกก็จะมีการน้ำมูกไหลเหมือนจะเป็นไข้อ่ารู้แล้วว่าตัวเองเป็นหวัดเนี่ยไปหาหมอหมอว่าเป็นหวัดแต่ว่าเราแปลกพอเราเป็นเป็นหวัดเราก็จะมีอาการเหมือนสำลักไออยู่ในที่เย็นห้องแอร์ไม่ได้เลยค่ะก็ไปหาหมอหมอก็ฉีดฉีดยาให้ทุกอ่าอันที่ละ2เข็มครับ ประมาณสิบห้าวันนี้ไข้จะหายไปจะไม่มีแล้วแต่ว่าอาการไอไอสำลักนี่จะเป็นเหมือนเดิมค่ะก็ก็คือเราอยู่ที่เย็นไม่ได้เลยเราต้องไปอยู่ในที่ร้อนๆน่ะแต่ว่าที่ตัวเองทํางานอยู่ต้องเป็นห้องแอร์ทั้งวันอเราก็ต้องไปต้องทํางานใช่ค่ะก็เลยไปหาหมอหมอก็ฉีดยาอีกก็ให้ให้ยามาเพียงสอบเลยให้เยอะมากก็เปลี่ยนหมอก็ฉีดยาจนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องตายแน่เลยเรากินยาเยอะไปหรือเปล่าอะไรประมาณเพราะว่า พอเรากินยามากขึ้นเรื่อยๆเราเลิกโรคกระเพาะเราก็กำเริกก็เป็นอีกอใช่ค่ะกกดลอย้อนก็ตามมาอ่ามันก็เลยเป็นวนเวียนอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าสงสัยต้องตายแน่ครับและไอปอดติดเชื้อมาตอนไหนฮะก็ก็ก็ไปหาหมอนะคะป่วยไม่หายคือจะไออยู่งั้นตลอดคืออยู่ในห้องเย็นก็คือไอเลยเราก็เลยไปหาหมอหมอว่าเราเป็นปอดติดเชื้อแล้วคือเกิดจากที่เราเป็นภูมิแพ้ด้วยถ้าอยู่ที่ที่เย็นๆหรืออากาศเย็นเราก็จะเป็นอาการนั้นขึ้นมาทันที คือสามอาการมาพร้อมๆกันเลยใช่ค่ะรุนแรงทั้งนั้นเลยใช่ก็สลบเป็นลมอยู่เรื่อยๆค่ะก็นั่งอยู่ดีก็เกิดอาการขึ้นมาอย่างเงี้ยเราแบบไม่ไม่รู้ว่าจะเกิดตอนไหนนะอย่างเราไปสัมมนาไปที่ไหนก็ได้ที่มีห้องแอร์นั่งอยู่ดีแเราก็เกิดอาการปวดท้องไอขึ้นมาแน่นหน้าอกเป็นต้องต้องออกจากห้องสัมมนาเลยเพราะฉะนั้นยาก็จะต้องมีสามชุดใช่ค่ะกินปอดติดเชื้อหนึ่งชุด กินกดไรย้อนหนึ่งชุดใช่ค่ะภูมิแพ้หนึ่งชุดใช่กระเพาะอีกหนึ่งชุดประมาณนั้นละค่ะโอ้มันก็เลยพักหลังเลยไม่อยากกินยาละตายก็ตายเหอะอะไรประมาณนี้คิดอย่างนั้นเลยเหรอฮะใช่ขะมันทรมานจริงเพราะว่านั่งร้องไห้ทุกงสารตัวเองอะ่ะตรงใส่ไม่รอดแน่ยอะไรวะอายุเท่าไหร่ฮะขอขอขอไปฮะตอนนี้สามสิบสามแล้วค่ะสามสิบกว่าเลยต้องคิดสั้นขนาดนั้นเลยนะก็มันท้อแท้เราไม่อยากกินยาเพราะว่าเรารู้แล้วถ้ากินยาเราก็คงแบบ ไม่ไหวแล้วอะเป็นอยู่นานเท่าไหร่ครับไอสามสี่โลกที่วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างงี้เออถ้านับโรคกระเพาะก็เป็นตั้งแต่สิบปีที่แล้วห้าปีหลังก็จะเป็นเลือเป็นเป็นเอ่อกดรย้อนกดรย้อนบวกกับอากาศหนาวอากาศเย็น<ะ>ก็จะเป็นภูมแพ้เอ่อกลายเป็นปอดติดเชื้อแต่ว่ามันทรมานร่วมกับการไอค่ะถ้าไอเนี่ยคือจะไอเป็นเดือนเลยนะไข้ไม่มีแล้วแต่พอเจออากาศเย็นก็จะไอหนักๆเข้าไม่ไม่เจออากาศเย็นก็ไอ อ่เพื่อนจนตั้งฉายาว่าไอร้อยวันไอร้อยวัน <c oughs> ใช่ค่ะเหมือนทําบุญร้อยวันเลยนะฮะสี่ห้าโรคที่เป็นเนี่ยมันรุนแรงหมดเลยในทางการรักษาอย่างที่บอกหรือเปล่าฮะค่ะก็กําลังไอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ภูมิแพ้ก็ได้อืเพราะว่าการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยทําให้ไอได้ใช่ผมเคยเป็นฮนะแล้วก็ถ้าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเวลาไอหรือกรดไหลย้อนขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะไปที่กล่องเสียงเสียงก็อาจจะแหบก็ได้แล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอกลืนลําบากแล้วก็ที่ปอดติดเชื้อนี่ก็ยังสงสัยอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าการเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยทำให้เกิดปอดติดเชื้อได้เพราะว่าช่องคอช่องหลอดอาหารกับช่องหลอดลมมันต่อกันได้นะครัะคุณหมอเคยบอกนี้ไหมครับอกค่ะบอกอ๋อบอกว่ามีโอกาสโอกาสเปหนี้ได้ใช่ค่ะแต่ก็ยังทาทาอะไรไม่ได้ยกเว้นให้ยาอย่างเดียว ใช่ค่ะยาแล้วก็จนบอกหมอไม่เอายาได้ไหมเราไม่อยากกินแล้วเพราะว่าพอทานยาลงไปเรารู้สึกปวดท้องหมอก็เปลี่ยนจากทานยาเป็นฉีดฉีดจนจนแบบว่าเราไม่ไหวรุนหมดแล้วเนี่ยใช่เพราะว่าฉีดครั้งสองเข็มค่ะอัฐิอัฐ้า,าสง<ป>ีสงเนะก็มันจะมันจะฉีดฉีดมากๆก็สองปีหลังเนี่ยค่ะออก่อนนั้นก็จะทานยาเ,ออเพราะว่าออแต่เราแปลกใจพอเจออากาศเย็นเราก็จะอาการปอดตดเชื้อกลับขึ้นมา ก็ไม่หายไม่หายค่ะอาการก็ยังเป็นเลื้อรลังเลื้อรลังมายัง<ช>มาตลอดคเคยมีคนแนะนําอาหารเสริมยาอะไรที่รักษาหมออะไรที่สามารถทําให้หายเลยมีไหมมีเยอะมากเลยค่ะแล้ว<ต>ลองไหมไม่ลองค่ะไม่เชื่อไม่เชื่ออ้อาวแล้วทาไมมาเชื่อโอเปอเรชั่นบิมฮะพอดีพี่สาวค่ะพี่ตุ้ยนิ่ไปเยี่ยมที่ระยอง ครับอ่าไปเห็นอาการเราสอกระเส,ะสะไม่สบายแกก็รู้ว่าเดี๋ยวมีตัวหนึ่งส่งมาให้กินนะ,ะเ,นเพราะแกกลับ,ลบมาที่กรุงเทพที่บ้านเนี่ยแกก็เลยส่งกลับไปก็เปิดกล่องดูถามโทรมาถามพี่ตุย้ยนี่คืออะไรแกบอกว่ากินกินเถอะมันดีกับสุขภาพเพราะว่าตอนนั้นถามว่ามันชื่ออะไรแกก็บอกแกก็เรียกว่าบีมแล้ไม่รู้หรอกบีมคืออะไรก็กินแบบว่าพี่สาวให้กินก,ก็กินเถอะไหนๆก็กินยาหมอมาเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยกิน อันนี้กินคู่กับยาหมอด้วยเอ่อใช่ค่ะอก็กินกินเช้าสองเย็นสองค่ะอ่ะว่าไม่ใช่ก่อนนอนสองเพราะว่าตอนเย็นไม่ทานค่ะกินกินก่อนนอนแล้วพระสักพักหนึ่งรู้สึกว่าอาการเราเราจะทํางานอยู่ในห้องแอร์ก็เฮ้ยทําไมมือไม่เย็นทําไมไม่มีอาการไอกี่วันผ่านไปถึงรู้สึกเอ่อประมาณสองอาทิตย์ค่ะประมาณสองอาทิตย์อ่ะก็เลยตื่นเต้นว่าเฮ้ยเป็นเพราะเป็นเพราะบีมสีเขียวหรือเปล่าอ่ะเราไม่คิดว่าเป็นเพราะยาหมอะ ก็ยาหมอเรากินมาตั้งห้าปีแล้วยังไม่เห็นดีขึ้นเลยอ่ะก็ดีช่วยได้มากก็ปกติแล้วก็จะมีตัวยาตัวนึงช่วยเราจะไปที่ร้านขายยาเป็นตัวทานเป็นกรดไลย้อนนะคะครับ ก็ก็ต้องจิบอยู่เรื่อยทํางานไปด้วยเผลอหน่อยจิบจิบอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยอ่าเราจะซื้อมาเป็นโหลๆเลยไปวางไว้ในห้องอ่าถูกันตรงไหนก็จิบตรงนั้นเลยใช่ค่ะแต่ตัวนี้ไม่ได้พกแล้วไม่ได้ทานแล้วอาจารย์ครับช่วยอธิบายหน่อยครับติดเชื้อก่อหายภูมิแพ้ก่อหายเือเพราะกรณีนี้มันทําให้บิมสีเขียวของเราเนี่ยคล้ายๆกับยาผีบอก ทำไมมันกวาดไปได้หมดเอแต่จริงๆมันก็คือธรรมดาธรรมดานี่แหละก็คือไปสร้างระบบร่างกายของเราให้มันแข็งแรงคืออาการทั้งหมดเนี่ยมันมาจากต้นต่อเดียวอนะฮะต้นต่อเดียวกันคือเรื่องของทีอสองที่มันสูงที่มันสูงเกินนะครับแล้วก็แคปสูงเราไปจัดการลดทีเอสออาการกดไหลย้อนอาการของโรคกระเพาะนะครับ เึือักเสบั้งหลายแหล่มันก็ดีขึ้นสิ่งที่จะตามมาจากประสิทธิภาพของแคปซูลของเราก็คือว่าความสามารถในการจัดการกับเชื้อหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายจากการเพิ่มขึ้นของเม็ดเลือดขาว TS1 และท s 1 7วันเซลเม็ดเลือดขาวทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อเพิ่มขึ้นเชื้อมันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจัดการเกลียก้ยงม่ใช้แคปซูลไปจัดการนะครับ ไม่ใช่บินไปจัดการนะครับออยถ้าฟังตรงนี้กรุณาฟังให้ดีๆนะครับผมบอกว่าแคปซูลเนี่ยมันไปสร้างที1สร้างท S17 แล้วประสิทธิภาพของ t s 1และท S17 นั่นเองไปจัดการกับเชื้อที่อยู่ในปอดนะครับซึ่งมันเป็นของของเราอยู่แล้วครก็มันก็เป็นธรรมดานะครับพออธิบายอย่างนี้มันเห็นภาพเลยใช่ไม่ง่ายๆ very very simple ภาษาฝรั่งว่าคือคือพูดอย่างเนี้ยมันก็ มันก็จะทําให้มเราเป็นมนุษย์ธรรมดามากขึ้นไม่ใช่ผีอแคปซูลที่ทำโดยโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์ก็คือไปขจัดปัดเป่าครับด้วยต้นต่อของสาเหตุใช่คที่ทาให้เกิดอาการเจ็บป่วยนั่นเองเรวทั้งสี่ห้าอาการเนี่ยมันมาจากต้นตอเดียวกันทั้งนั้นแหละปอดจเชื้อก็หายเลยใช่ครับถูกไหมฮะถูกค่ะมีวนกลับไปหาหมอไหมฮะยังไม่ได้ไปตั้งแต่ทานเบียมยังไม่เคย เห็นหน้าหมอเลยไม่เคยเห็นหน้าหมอเลยแล้วก็ไม่อยากไปละ <c oughs> ไม่อยากไปค่ะกลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันจริงๆกรณีอย่างนี้ยเป็นกรณีที่อาจารย์น้ำพัยผมเองอดที่จะภาคภูมิใจไม่ได้นะว่าไอ้แคปซูลอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหทำไมมันมันฉมัมงมากอย่างนี้แล้วเราก็จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นกําลังใจแล้วก็แรงผลักดันให้เราทํางานอย่างขมิขมันเพื่อจะนําไปสิ่งที่ดีกว่าอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้คือตอนเนี้ จากกรณีหลายๆกรณีผมจับคู่ได้ลับภูมิแพ้กับกระเพาะถ้าใครเป็นคู่กันเนี่ยที่ท <ำ S 1> เดียวอยู่ครับที่เดียวอยู่ครับนะฮะอาส่วนนากการอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันครับครับ